สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเองช่อง Takke นะ อืม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้เลย พากันแกล้งคนนะครับ โดยการเสดออกมา นี่ครับ คือคือเราเปิด auto click ไว้ ถ้าใครไปกับเรานี่เซด พูดไว้ก่อน อ่ะ ตัวนี้มันมันกวนมันกวนนะครับ ให้ให้ มันมันชอบกด แล้วผมก็จะกวนเขาเอง อ่ะอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ เปิด auto click อ๋อดูนะ โอ้ตัวนี้มันไปช้า อันดับแรกให้เราเป็นอะไรเนี่ย ให้เราเปิดอันนี้ และ ใคร เปิดไปเลยเปิดไปเลยอย่าไปรอมันนะครับ นี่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 เราก็หยุดไว้ แต่เราต้องเตรียมตัวจังหวะให้ดีนะครับ นี่เลย นี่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 เห็นไหมเห็นไหมโคตรหนุก <laughs> แต่ แต่ถ้ายิ่งอยู่ไกลมาก ยิ่งโคตรหนุกเลยนะ เอาจริงๆนะนะนะเห็นไหมมันไม่ทำทำอะไรไม่ได้เลย น่ะเห็นไหมผมแบบ อะไรนะ แบบเออแกล้งคน ดูนะดูนะ
โอเคนะครับ ก็ขอไปลาก่อนนะครับ แค่นี้ละ บ๊ายบาย